ออกแล้วค่ะนะคะออกมาเป็นชุดๆเลยสำหรับต้นนี้ก่อนหน้านี้ก็จะมีงวงเยอะนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าเจ้าของแปลงไม่ประทับใจเลยแต่วันนี้นะคะดูนะคะขึ้นมาทุกยอดเลยค่ะเห็นไหมคะแล้วต้นก็จะสวยขึ้นใบก็จะบานขึ้นสารอาหาร Q-Plan ลนะคะสูตร2ของบริษัทคิวยนะคะสุดยอดจริงๆค่ะ สวัสดีคะ่ะทุกท่านวันนี้นะคะพี่เล็กก็มาเยี่ยมสวนปามน้ำมันของเพื่อนพร้อมนะคะซึ่งอยูอ่บ้านเขาพลูอําเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะเจ้าของแปลงก็พับใจมากนะคะแต่วันนี้เจ้าของแปลงก็ยังไม่กลับจากสวนจากนะคะเห็นไหมคะว่ามันมันสวยแล้วก็มันเงาง,งามมากเลยนะคะทุกต้นก็ลักษณะทางใบนะคะแบ่งบานนะคะลูกก็ตยอยออกมานะคะเป็นชุดชุด นะคะอ่าก็เราก็เข้ามาดูอีกต้นหนึ่งนะคะต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะก่อนหน้านี้ก็เป็นวงช้างเยอะยๆหมดเลยนะคะเป็นงวงตัวผู้แต่ตอนนี้นะคะลองมาส่องดูใกล้ๆค่ะนี่ค่ะนะคะแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมคะเริ่มทลายเริ่มเริ่มโผล่ขึ้นมานะคะเกือบจะทุกเกือบจะ เป็นอย่างนี้นะคะทุกๆเขาเรียกว่าทางใบเลยนะคะเนี่ยค่ะทุกต้นเลยนะคะแล้วก็เป็นแบบนี้จริงๆทุกต้นนะคะเจ้าของแปลงนะคะบอกว่ารู้สึกพับใจแล้วก็ตื่นเต้นกับ การได้เห็นอะไรที่มันประหยัดแล้วก็ประหยัดทั้งเงินทั้งเวลาแล้วก็ประหยัดทั้งแรงนะคะอันนี้ตอนนี้นะคะเป็นอย่างนี้ทุกต้นเลยค่ะอย่างนี้จริงๆนะคะ